สวัสดีครับน้องๆเพื่อนๆลูกๆหลานๆนี่เป็น EP ต่อจากไอ้ที่เมื่อครั้งที่แล้วลุงวันทำว่าเครื่องมือช่างพื้นฐานที่ ทุกคนควรจะมีติดบ้านไว้ทุกครัวเรือน คราวที่แล้วก็จะมีปากแบน กับ ไขควงปากแบนกับไขควงปากแฉกนะอันใหญ่ แต่นี้ลุงวันจะมาแนะนำเครื่องมือที่ทุกบ้าน ควรหาติดไว้ก็คือแบบนี้ นะครับ ไอ้นั่นมันปากใหญ่บางทีเนี่ยไอ้เครื่องมือเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราใช้ไม่ได้นะมันเล็กเกินไปอย่างเช่นถ้าเกิดว่า พอผู้ใหญ่หรือพ่อแม่ปู่ย่าตายายมาเยี่ยมหาอันนี้แว่นตาเสีย ไอ้ตัวเนี้ย จะช่วยได้เพราะว่ามันจะใช้กับอันเล็กๆอย่างเช่นเป็น แบบนี้เห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยเนาะ เราก็ใช้ ไขควงแบบเล็กๆแบบนี้อันนี้ ลุงวันซื้อมา จากร้าน20 บาท นะก็มีทั้งหมด6อัน คือมีปาก แบนนะปากแบนแบบนี้3อัน นะนี่ให้ดู แล้วก็มีปาก แฉกแบบนี้อีก3อันนะก็แล้วแต่ขนาดของอุปกรณ์ที่เราจะใช้ซ่อมใช้จัดการนะ ทีนี้ บางไอเนี่ยอย่างปากแฉกเนี่ยมันก็มีหลายขนาดเราก็ดูว่าสมมุติเราจะซ่อมแว่นตาให้ ปู่ย่าตายายพ่อแม่เราก็ดูขนาดเท่าไหร่แล้วก็ไขลงไปอย่างเงี้ยนะอันนี้จะช่วยได้เยอะเลย นะอันนี้ลุงวันก็ยังแนะนำให้ซื้อติดบ้านไว้เพราะว่าพวกนี้มันไม่ได้ใช้งานหนักแล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้ของราคาแพงมากนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ ลุงวันแนะนำให้ซื้อไว้ลุงวันซื้อมาตั้ง หลายปีแล้วนะ อันเนี้ยซื้อมา น่าจะเป็น 5-6 ปีก็ยังไม่มีอะไรที่สูญเสียหรือว่าหักหรือว่า เสียหายอะไร นะครับก็ลองดูแล้วกันว่าซื้อมาติดบ้านไว้ก็ดีเพราะว่าของเล็กๆน้อยๆบางทีเราก็อย่างเช่น พวกแคะแงะอะไรอุปกรณ์ต่างๆเงี้ยลุงวันว่าคุ้มนะครับอันนี้เป็นเครื่องมือพื้นฐานที่ลุงวันแนะนำให้หาไว้ใช้ติดบ้านนะติดครอบครัวครัวเรือนไว้นะครับ สำหรับวันนี้ลุงวันมีแค่นี้นะครับมาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ